สวัสดีครับนี่เป็นรายการพระคำวันนี้นะครับหรือ Bible Today นั่นเองนะครับเป็นอีกรายการหนึ่งที่ holyzone ได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อหนุนใจพี่น้องนะครับ ในแต่ละวันเราจะใช้พระวจนะของพระเจ้าอาจจะเป็น1ข้อ2ข้อนะครับเพื่อมาแบ่งปันหนุนใจซึ่งกันและกันและวันนี้นะครับเป็นข้อแรกนะครับที่อยากจะแบ่งปันและหนุนใจพี่น้องก็คือพระธรรมยากอบบทที่5ข้อที่16นะครับกล่าวว่า เหตุฉะนั้นทั้งหลายจงสารภาพบาปต่อกันและกันและจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อทั้งหลายจะพ้นโรคภัย คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลแม่ ข้อนี้หลายคนรับคำหนุนใจใช่ไหมครับเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ปรารถนาให้คำอธิษฐานเรานั้นมีพลังถูกไหมฮะเพราะการมีพลังนั้นทำให้สู่ความสำเร็จและก็เกิดผลตามที่เราได้อธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้า แต่เราจะสรุปและขมวดตรงนี้นะครับเป็นคำตอบของเราไม่ได้พี่น้องครับเหตุที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่ามันมีขั้นตอนถูกไหมฮะ การที่ทำให้คำอธิษฐานเรามีพลังพี่น้องครับมันมีที่มาที่ไปในพระธรรมตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นพระพี่บอกว่าอะไรครับจงสารภาพบาปต่อกันและกันเห็นไหมฮะ พี่น้องครับความบาปมันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมครับเราต้องยอมรับนะฮะ ทุกวันนี้นะครับเราอยู่กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน บาปด้านความคิดนี่เกิดขึ้นบ่อยมากถูกไหมครับโดยเฉพาะยิ่งคำพูดอีกการกระทำอีก ทั้ง3ด้านเหล่านี้ก่อให้เกิดนะความบาปที่เขาเรียกสะสมนะบาปซ้อนบาปนะครับแต่ถ้าหากเราเองไม่สารภาพบาปออกมาพระคัมภีร์เตือนว่าอะไรครับ ถ้าเรา สะสมใช่ไหมครับหรือบ่มความบาปไว้ในใจของเรา พระเจ้าจะไม่ทรงสดับ และเมื่อพระเจ้าไม่ทรงสดับคำอธิษฐานเราจะเกิดผลและมีพลังได้ไงถูกต้องไหมครับด้วยนี้การสารภาพบาปต่อกันและกันนั้นสำคัญมากเริ่มต้นจากหน่วยเล็กๆก็คือครอบครัว สามีและภรรยาพ่อและลูกในบ้านถูกไหมฮะพ่อแม่นะครับเรามีกันในครอบครัวพี่น้องครับเราไม่ควรมีรากขมขื่นเราไม่ควรมีความบาปที่หมกเม็ดใช่ไหมครับเราไม่พอใจกันเองก็ควรที่จะอธิษฐานนะครับสารภาพบาปซึ่งกันและกันจับมือด้วยกันนะครับสามีภรรยาหากรู้สึกไม่พอใจคำพูดเขาก็ดีความประพฤติเขาก็ดีพี่น้องครับอย่าลืมว่าพระเจ้าทอดพระเนตรเราอยู่ทุกวัน ถ้าหากว่าแค่สังคมเล็กๆในครอบครัวนะครับสามีภรรยาหรือว่าพ่อแม่ลูกในครอบครัวยังไม่ผ่านเรื่องนี้และเราจะผ่านสังคมใหญ่ในคริสตจักรได้ไงถูกไหมฮะเพราะในคริสตจักรพี่น้องครับไม่ใช่เพราะครอบครัวและครอบครัวเดียวมากันหลากหลายถูกไหมครับ เราก็จะอยู่ยังไงนะฮะถ้าหากเราเองไม่สารภาพบาปต่อกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน สามารถที่จะพูดและหนุนใจซึ่งกันและกันด้วยนี้หนุนใจนะครับพี่น้อง อย่ามีรากขมขื่นซึ่งกันและกันอีกนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะส่งผลด้วยนะครับเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าจะไม่มีพลังเลยนะครับ เราอธิษฐานมากขึ้นและมากขึ้นแต่ละวันจริงแต่คำอธิษฐานเราไม่มีพลังและไม่สามารถเกิดผลได้เพราะเรายังบ่มความบาปไว้ในใจ และพระคัมภีร์บอกว่าจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน สังเกตเลยครับว่า เราเองก็มีปัญหาพี่น้องก็มีปัญหาต่างคนต่างก็มีปัญหาแต่ปัญหาที่พระเจ้าเกิดขึ้นนะครับมันเป็นพระพรนะฮะพระพรนำไปสู่แล้วครับการพะวงซึ่งกันและกันที่เราสามารถที่ช่วยเหลือเขานะครับในลักษณะของการอธิษฐานถามเขาสักคำหนึ่งหรือแชร์มาสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเราอยากพี่น้องอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรบ้าง เพื่อทุกคนจะได้มีส่วนนะครับในการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันผมเองนะครับเปิดกลุ่มออนไลน์นะครับก็มักจะถามพี่น้องในช่วงสุดท้ายว่าพี่น้องท่านใดที่อยากให้เราอธิษฐานเผื่อบ้างก็อยากทุกคนที่จะแชร์ออกมาเพื่อเราจะสามารถที่จะใช้เวลานะครับในกลุ่มอธิษฐานเผื่อหัวข้อนั้นๆเพื่อหนุนใจชูใจซึ่งกันและกันและแน่นอนครับพระบิดาหนุนใจว่าเพื่อทั้งหลายจะพ้นโรคภัยขอบคุณพระเจ้าไหมฮะ พี่น้องครับโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้เสมอถูกต้องไหมครับแต่การหนุนใจการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและการขจัดความบาปนะครับรากขมขื่นออกไปนะจะทำให้สุขภาพร่างกายเรานะครับดีด้วยนะครับพูดง่ายๆว่าภายในจิตใจนะครับได้รับการชำระที่มาจากพระเจ้าผ่านการอธิษฐานผ่านการศึกษาพระวจนะแต่ละคำ และประโยคสุดท้ายบอกคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังและทำให้เกิดผล ประหนุนใจนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องต้องการให้คำอธิษฐานของพี่น้องมีพลัง พี่น้องครับสิ่งแรกสิ่งเราต้องทำด้วยกันคือเราต้องสารภาพบาปซึ่งกันและกัน และหลังจากนั้นเราก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน หวังอย่างยิ่งว่าพระคำในวันนี้นะครับยากอบบทที่5ข้อที่16ก็จะเป็นที่หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันนะครับกลับมาพบกับผมใหม่นะครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ